จากทาสสู่ครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งปรัชญาสโตอิก บทเรียนชีวิตจาก เอพิคทีตัส สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับบุคคลสำคัญอีกท่านของปรัชญาสโตอิก นั้นก็คือ เอพิคทีตัส ในโลกโบราณที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่แน่นอน มีชายคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นทาสแต่กลับกลายเป็นหนึ่งในนักปรัชญาที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ เอพิคทีตัส เอพิคทีตัสเกิดราวปี 50 หลังคริสตกาล ในฐานะทาสในจักรวรรดิโรมันแม้จะอยู่ในสถานะต่ำต้อย แต่เขากลับมีโอกาสได้ศึกษาปรัชญาสโตอิก ซึ่งสอนให้มนุษย์รู้จักควบคุมอารมณ์และยอมรับชะตากรรม หลังได้รับอิสรภาพเอพิคทีตัสได้กลายเป็นครูสอนปรัชญา คำสอนของเขาเน้นย้ำว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการควบคุมความคิดและการกระทำของตนเอง แม้จะเป็นทาสแต่เอพิคทีตัสได้รับอนุญาตให้เข้าเรียนกับมูโซนิอุสรูฟัส นักปรัชญาสโตอิก ผู้มีชื่อเสียง ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดของเขาในเวลาต่อมา หลังได้รับอิสรภาพเอพิคทีตัสเริ่มสอนปรัชญาในกรุงโรม แต่ต้องลี้ภัยไปยังนิโคโปลิสในกรีซ เมื่อจักรพรรดิโดมิเชียนเนรเทศนักปรัชญาออกจากโรมในปี 93 หลังคริสตกาลที่นิโคโปลิสเขาได้ก่อตั้งโรงเรียนสอนปรัชญา และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่นั่น แนวคิดหลักที่เอพิคทีตัสยึดมั่นตลอดชีวิต 1. การแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ เอพิกเตตัสเชื่อว่าความทุกข์เกิดจากความพยายามควบคุม สิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา เขาสอนให้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้ นั่นคือความคิดการตัดสินใจและการกระทำของเราเอง 2. การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาสอนว่าเราควรยอมรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ต่อต้าน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ปฏิกิริยาของเราต่อสิ่งนั้นต่างหากที่ทำให้เราทุกข์ 3. การฝึกฝนคุณธรรม เอพิกเตตัสเน้นย้ำความสำคัญของการมีชีวิตที่มีคุณธรรม โดยเฉพาะความกล้าหาญความยุติธรรมความพอประมาณและปัญญา 4. การใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ เขาเชื่อว่าการใช้เหตุผลเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตที่ดี และสอนให้ไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการกระทำของเรา 5. การพึ่งพาตนเอง เอพิกเตตัสสอนให้พึ่งพาตนเอง และไม่ยึดติดกับวัตถุภายนอกหรือความคิดเห็นของผู้อื่น แนวคิดเหล่านี้ของเอพิคทีตัสได้มีอิทธิพลอย่างมากต่อนักคิด และผู้นำในยุคต่อมา รวมถึงจักรพรรดิมาคัส ออเรลิอุส ผู้เขียนหนังสือ Meditation อันโด่งดัง แสดงให้เห็นถึงพลังของปรัชญาที่สามารถยกระดับจิตใจมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม แม้จะเกิดมาเป็นทาสแต่เอพิคทีตัสได้พิสูจน์ให้เห็นว่าอิสรภาพที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในจิตใจ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เราสามารถเลือกที่จะมีความสุขและสงบได้เสมอ ปรัชญาของเอพิกเตตัสยังคงมีความหมายในโลกปัจจุบัน สอนให้เรารู้จักปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และมุ่งเน้นพัฒนาตนเองจากภายใน นี่คือมรดกอันล้ำค่าที่ทาสผู้กลายเป็นครูได้มอบไว้ให้แก่มนุษยชาติ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ